คุณคิดว่าโหมด Tinted บน iOS 26.1 จะช่วยประหยัดแบตได้จริงหรือเปล่า ผลลัพธ์ที่ได้อาจทำให้คุณประหลาดใจ Apple ได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ใน iOS 26.1 Beta 4 ที่ชื่อว่า Tinted ย้อมสี ซึ่งเป็นตัวเลือกที่ช่วยลดความโปร่งใสของเอฟเฟกต์ Liquid Glass ทำให้หน้าจอดูทึบขึ้นสำหรับผู้ใช้ที่ไม่ชอบความใสวาวของ UI แบบเดิมแต่หลายคนก็สงสัยว่าโหมดนี้จะช่วยประหยัดแบตได้ไหม และนี่คือจุดที่น่าสนใจ ทีมงาน MacRumors ได้ทดสอบจริงบน iPhone 17 Pro Max เพื่อหาคำตอบให้ชัดเจน การตั้งค่าทดสอบที่ละเอียดและเป็นระเบียบ เพื่อให้ผลการทดสอบใกล้เคียงกับการใช้งานจริงมากที่สุด ทุกการทดสอบใช้เงื่อนไขเดียวกันเกือบทั้งหมด ดังนี้ ความสว่างหน้าจอตั้งไว้ที่ 50%ปิดฟีเจอร์ True Tone และ Night Shift ใช้ Light Mode ไม่ได้เปิด Dark Mode ปิดการดับหน้าจออัตโนมัติ ความจุแบตยัง 100%อุณหภูมิระหว่างทดสอบอยู่ที่ 20 22 C การทดสอบทั้งหมดแบ่งออกเป็น 4 แบบ Liquid Glass แบบ Clear ค่าเริ่มต้น Liquid Glass แบบ Tinted Tinted เปิด Reduce Transparency และ Increase Contrast Tinted Reduce Transparency Increase Contrast Reduce Motion วิธีทดสอบที่จำลองการใช้งานจริง ในแต่ละรอบทดสอบทีมงานทำกิจกรรมเหมือนกันทั้งหมด ใช้เวลารวม 2 ชั่วโมงครึ่ง 2.5 ชั่วโมง และจับเวลาไปทุกช่วง 30 นาที เลื่อนดูTikTok 30 นาที ดู YouTube 30 นาที เล่น Instagram Reels 30 นาที ท่องเว็บบน Safari MacRumors 30 นาที เปิด Apple Map ค้างไว้โดยไม่เคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังมีการเปิด Control Center และ Notification Center ทุก 3.5 นาที รวมทั้งหมด 20 ครั้งต่อรอบเพื่อจำลองการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ผลการทดสอบที่น่าแปลกใจ ผลที่ออกมาแทบไม่ต่างกันเลย ดูเหมือนว่าโหมด Tinted ไม่ได้ช่วยประหยัดแบตมากนักเมื่อเปรียบเทียบกับโหมด Clear ค่าเริ่มต้น แบตเตอรี่ที่เหลือหลัง 2.5 ชั่วโมงแตกต่างกันเพียง 1%เท่านั้น ซึ่งอาจเกิดจากความแปรผันของเนื้อหาที่ดูในแต่ละรอบเช่นคลิป TikTok หรือ Reels ที่ไม่เหมือนกัน 100%คำถามที่น่าสนใจ ทำไมผลการทดสอบจึงออกมาแบบนี้ But here's where it gets controversial หลายคนคงคาดหวังว่าโหมด Tinted จะช่วยประหยัดแบตมากกว่านี้ แต่ทำไมผลการทดสอบจึงแสดงว่าไม่มีผลมากนัก อาจเป็นเพราะว่าแอปอย่าง TikTok และ Instagram แทบไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ Liquid Glass มากนัก หรืออาจเป็นเพราะว่า iPhone 17 Pro Max มีฮาร์ดแวร์ที่ทันสมัยทำให้การเรนเดอร์กราฟิกไม่ได้ใช้พลังงานสูงมาก ข้อสังเกตและข้อจำกัดที่ต้องพิจารณา การทดสอบนี้ใช้เวลาเพียง 2.5 ชั่วโมงต่อรอบหากใช้งานจริงทั้งวัน เช่น 10-16 ชั่วโมง อาจมีผลเล็กน้อยแต่คาดว่าจะไม่ถึง 2% แอปบางอย่างอาจไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ Liquid Glass มากนัก ซึ่งอาจส่งผลต่อผลการทดสอบ หากใช้ iPhone รุ่นเก่า ผลการทดสอบอาจต่างไป เพราะชิปเก่าอาจต้องเรนเดอร์กราฟิกหนักกว่า สรุป คุณควรใช้โหมด Tinted หรือไม่ And this is the part most people miss. โหมด Tinted ไม่ได้ช่วยประหยัดแบตแต่อย่างใด แต่มันก็ยังเป็นฟีเจอร์ที่ดีสำหรับคนที่อยากได้ ลุคทึบ ดูเรียบหรูและสบายตาหากคุณต้องการยืดอายุแบตให้เห็นผลจริงแนะนำให้ใช้วิธีดั้งเดิม ที่ได้ผลชัดกว่าเช่นเปิด Low Power Mode ใช้ Adaptive Power Mode เปิด Dark Mode และลดความสว่างหน้าจอ คำถามสำหรับคุณ คุณเคยลองใช้โหมด Tinted บน iOS 26.1 หรือยัง คุณรู้สึกว่ามันช่วยประหยัดแบตได้หรือไม่ และคุณคิดว่าฟีเจอร์นี้ควรถูกพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างไร ที่มา MacRumors https://www.macrumors.com/2025/10/24/ios-26-1-liquid-glass-battery-test/